ได้เมีย
เราเว้าซื่อๆเราเว้าคือซื่อๆ
ฮะ จักแล้ว
คนหมดนั่นเว้าแล้วก็คนเชื่อไปโลด
ของเราเว้าอีหลีเนาะ
เฮ้ย
มันยิ่งมันกระชูบ่ได้ใด
เงินนี่ก็บ่ได้อึดเงินนี่บ่ได้อึดบ่ได้อยากเงินนี่ถ้าเราเว้ามาน่ะบ่แม่นเว้าคนลาวได
นอนก็บ่ได้นอนจะ
อืม
โค้ยขึ้นโค้ยขึ้นยก
เจ๊งที่อึดไปช้างเงินเราอ่ะเจ๊งขายบ่อนหนึ่งอันวางสี่ห้าแสนนี่ก็จำเจ๊งยาวเงินนี่
ยกเลย
ย่านเรามีที่ดินได้นะแต่เบิ่ง
เออก็มีหลาย
เออเรามีที่ดินได้เรา
ไปโลดเมียเราก็ดีไปโลดกูบ่ได้ง้อมึงมึงไปมึงเมื่อมื้อนี้กูเอาบ่อื่นบักเมียนบ่ได้อึด เตะอันนั้นกองขี้แกบมันบ่ได้อึด <laughs> นี่เราเอาอี
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ตู้ใจ อาเตะอันนั้นของขี้เก็บก็ได้อยู่บ่เจ้านั่นคือฉับตู้ก้อนอยู่บ่
อ่ะ นี่แต่กูบอกว่านะบักมันยิงนี่ ปากกูติ้งนี่ เรียบร้อยให้กูโลด
ก็แม่ในดีบ่เนาะ
อ่า
ปากตีนะจมคาถาบ่
เอานี้
แม่จอน เอาสินแม่จอนแล้วว่า
อ่าเธอหวยง่อย
เขาว่าก้อนสิได้ใช่ดอกก้อนอัน พระเอกก้อนพระเอก
ก้อนพระเอกบ่เอิ้นเพิ่นนะ
เอ้าตะกี้เขายังน้อยยังหนุ่มก้อนพระเอกแล้วแหละ
อ่า
ผู้เช้านี่เป็นลาวไปนี้ได้ตะกี้เขาได้ยังน้อยยังหนุ่มกันนี้ว่าว่าลีแม่ผู้เช้านี่ มันยังหนุ่มก็ตามมันจะเฒ่าก็ตามแค่เราว่าวนะมันมึงติดใจโลดมึงตายน้ำกูโลด้
โอ
มึง
เออ
สามคอน
แต่พอเราจึงว่าว่าของดีเราคนเขาอยากได้เป็นแสนสองแสนบาทเรายังบ่ขาย แล้วว่าจักเป็นสิแม่นบ่แม่นเราก็ได้ยินแต่ในคลิปเขา
ถ้าก็บอกขายได้เนาะขายไปแล้วก็ได้เมียเฒ่าแล้วบัดนี้เราบัด
เรารับ
เรามีของดีบัดเราได้เมียน้อยวะ
อันนี้แล้วนี่ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อข่อยจะมาพบ
อ่าพูดเนาะ
มันชัด
น้องตู้ชัยเพิ่นก็มามอบให้ทางทีมงานสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายมันอยู่ในบ้านนะส่วนหลายมันยังมีแต่ผักกระเจี๊ยบ
ว้าฝนตกเนาะ
กบ มันบ่อยากแซ่บกิน
ฝนตก
แซ่บ
พอเป็นนี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บไหม
ก็ ตกก็ดีอยู่เนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ปัดแดดปัดร้อนเนาะฝนตกก็ อากาศเย็นแน่แต่ก็ไปมายากเนาะ ก็ขอแต่ว่าให้ตก ว่าซั่นซะให้มันเย็นเนาะผู้ทางน้อง ชายหลากับคุณ ขึ้นเลย ของอยู่ของกินมื้อนี้ ถ้าโคสร้างอันนี้แล้วก็ครบใหม่เนาะ เฮ็ดหน้าต่างไม่โจรได้นี่ เบิ่งทางสร้างใหญ่เพิ่นก็มากวดเบิ่งเลย สบายดี น้องตูใจน้องชายล่ะ
โดยสบายดีสว่าง มาไซส์อันนี้
ไปใช่บัดนี้มาแต่นี่แล้วสิมา <laughs> ยัง
มาแต่โดนแล้วบ่
ก็พอสมควร
อืม
ก็สิกลับเลยล่ะถ่าย
โดย
ถ่ายเฮือดไม่จอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะหากะมา บ่ได้มาสองมื้อน้องตูใจวันนี้เด็ด
อืมว่าอยู่คือบ่เห็นจะไปไสน่ะ
ไปให้นาลูกนกหญ้า
อืม
สิเมื่อได้บ่
พวกหญ้าอยู่นาบ่ แม่นทักทายแล้ว
แม่น
เดี๋ยวค่อยตัดคลิปก่อนเด้อ
ไป
สบายดีสบายดี
สบายดี โอ้เฮือนแม่จร หลังใหญ่อลังการมาก ถึงเวลาพักเที่ยงไงได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งขึ้นไป อุ้ยนะยันบันไดเพิ่นหลุดเด้ สบายดีพักเที่ยงที่สบายดีเด้อน้องชายน้องจ้อยเนาะ ยังเราบ่สบายบ่นะน้องจ๋าบ่
นอนคืน
ฮะ
นอนเล่นเมื่อเปลี่ยนนะ
เออ นอนเว้นพักผ่อน สามเฮ็ดกินแล้วเนาะปกติเพิ่นได้เพิ่นกับเมื่อยเฮ็ดกับปูนกับ อย่างนี้หนักเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหนักนี่นอนม่วนคืออย่างนี้เนาะ โอ้กระเบื้อง เพิ่นแม่โจรสีขาวเนาะ นี่เพิ่นสิมาปูห้องน้ำบ่ สว่างก็ยังบ่ได้ส่องเบิ่งจักเทื่อนะส่องเบิ่งก่อน อืมห้องน้ำเพิ่นก็ผู้ อ่างน้ำก็เฮ็ดยาวเลยเนาะ อ้าวคือว่าพักผ่อนเขาเดียวไปเฮ็ดอีกแล้ว <laughs>
เราก็ดีบ่แม่นว่าราชคนขี้ลาย
โอ
แต่ว่าดำหัก
้
เที่ยวไปง้อมากับมานั่งดินนำผมขามแถว
ดำเกี้ยงเว้าเป็นนี่ไรเลยนี่ พระเอกวัดกุดแข
พระเอกคนไหนตัวใจเอ้ยไม่ธรรมดา
เพื่อนแมงโจดเนาะพี่น้องเอ้ย
ฟังได้
เพิ่นก็เว้า
เลย
พระเอก
เล่นเว้าหัวเนาะ
พระเอกวัดกุดแขตะก้อนที่หนึ่งบันกุดแข
เพิ่นว่าเรื่อง
โอ
น่ะดังนะ
เฒ่าก้อน
้ ธรรมดา
เราเว้าคือแนวบ่แนวบ่เป็นแล้วก็เว้าเป็นโลด
อืม เข้าไปนะก็ต้องบ่ได้ถามนะเว้าเบิด้
โอ ยแล้วเว้าเบิดเว้าคือเว้าควร
นี่ยังกะ อืม
แชมเมียนี่มันเมื่อโลดอีน้อยเอ้ยกูเอาอีก
อันนี้อยากเอาเอาบ่ได้หากแต่ว่า
อันยังค่าอันนี้
เออยังค่าเพอแต่งจะบีแล้วว่ะคำเมียบ่ได้แต่งนี่เฮาเอาผู้ใหม่แล้วเราว่ะอันนี้คำสิเอานี่เขาสิมาเว้านี่ก็เฮาก็สิผิดเราว่ะ
สิเสียเงินให้เขาอีก
เออเสียเงินให้เขาเรา
เพิ่นว่า เราเว้าออกมานี่นะ มันจะหัวอยู่ดอกเราเว้า เด้อไก่ออกก็เด้อไก่นะ
เออตัดห่างตัดหยังมันนี่
ก็คนมันคุณแข
บ้านเดียวกันบ่กับเจ้านะ
ทุกคนในบ้านหัวคำเราในบ้านกุดแข
เออ เอาคู่จักกันอยู่กับเรา
ฮะ
เอ้าเป็นเสียงกระบ่าวคอย
ปล่อยสิไปบ้านตรงนี้
อืมเราเป็นเสี่ยว
เป็นเสี่ยวกันแต่ แต่ทุกคนยังน้อยพุ่นทุกคนไปหา
ลงคลิปแล้ว
อืม
หน่อไม้มาแกงมาหยังตะกี้
ลงคลิปแล้วกันคลิปยังลงมาแล้วเล่น
หากระบ่าวคอยเสียแล้วหากเราในคนนึงคนหันแห้งนะบ่าวก่อนนี่
เราว่าเราคนถือศีลนะวะเราก็เลยเฒ่าบ่เป็นนะวะ
เฮ็ดดีมันก็ป๊อบแหละ เจ็ดแปดเก้าเถื่อโยมันก็ชูบ่ไหวมันก็ป๊อบแล้วเมียก็ดี
เราเว้าซื่อๆเราเว้าคือซื่อๆ
ฮะ จักแล้ว
คนหมดนั่นเว้าแล้วก็คนเชื่อไปโลด
ของเราเว้าอีหลีเนาะมันยิ่งมันก็ชูบ่ได้ได
เงินนี่ก็บ่ได้อึดเงินนี่บ่ได้อึดบ่ได้อยากเงินนี่ถ้าเราเว้ามาน่ะบ่แม่นเว้าคนเราได
สินอนก็บ่ได้นอนจะ
อืม
โก้ยขึ้น
เจ๊งที่อึดไปช้างเงินเราอ่ะเจ๊งขายบ่อนหนึ่งอันบางสี่ห้าแสนนี่ก็จำเจ๊งยาวเงินนี่
โก้ยขึ้น ป๊อบเลย
ย่านเรามีที่ดินได้นะแต่เบิ่ง
เออก็มีหลาย
เออเรามีที่ดินได้เรา
ไปโลดเมียเราก็ดีไปโลดกูบ่ได้ง้อมึงมึงไปมึงเมื่อมื้อนี้กูเอาบ่อื่นบักเมียนบ่ได้อึด เตะอันนั้นของขี้แกบมันบ่ได้อึด นี่เราเอาอีหลี
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ตู้ใจ อาเตะอันนั้นของขี้เก็บก็ได้อยู่บ่เจ้านั่นคือชับตู้ก้อนอยู่บ่
อ่ะ นี่แต่กูบอกว่านะบักมันยิงนี่ ปากกูติ้งนี่ เรียบร้อยให้กูโลด
ก็แม่นอีหลีบ่เนาะ
อ่า
ปากตีกนะจมคาถาบ่
เอาอี
แม่จอนเท่าเท่าสิ้นแม่จอนแล้วเว่าเรื่อง
อ่าเธอหวยง่อย
แล้วว่าก้อนสิได้ใช่ดอกก้อนนั้นพระเอกก้อนพระเอก
ก้อนพระเอกบ่เอิ้นเพิ่นนะ
เอ้าตะกี้เขายังน้อยยังหนุ่มก้อนพระเอกแล้วแหละ ผู้ชายนี่เป็นลาวไปลีได้ตะกี้แต่ละยังน้อยยังหนุ่มคนนี้ว่าว่าลีแม่ผู้ชานี่
อ้าเธอ
มันจากหนุ่มก็ตามมันจากเฒ่าก็ตามแค่เราเว้านะมันมึงติดใจโลดมึงตายน้ำกูโลด
เออ
ชาม
เพราะเราจึงว่าว่าของดีเราคนเขาอยากได้เป็นแสนสองแสนบาทเรายังบ่ขาย แล้วว่าจักเป็นสิแม่นบ่แม่นเขาก็ได้ยินแต่ในคลิปเขา
ถ้าก็บอกขายได้เนาะขายไปแล้วก็ได้เมียเฒ่าแล้วบัดนี้เราบัดเรามีของดีบัดเราได้เมียน้อยวะ
เรารับ อืม มึงอยากได้นะก็เจ้าใจอยากขาดแหละมึงนะ
อยากได้แล้วนะ
อยากได้แล้วนั่น
เออ
ฟังเด้อเวียฟังเด้อ
อย่าเจ้าอย่าให้เรามาใกล้ได้ใช่ไหมโจร
โอ้บ่บ่เขาบ่อยากให้มาบ่บ่
เอ้ย เอา
บ่บ่ได้ปล่อยนี่มาเขาจะล็อกประตูไว้เขาไปเขาเขามาเรียกหลังนี่
บอกบ่ได้เลยเจ้าเจ้าบ่จักเราดิ
บ่
ไปเว้าน้ำเล่าเนาะ
เออเจ้าบ่จักเราว่าเรามาโดดไปเว้าลงเว้าอำเราโดดโย
ใส่ใส่ใส่ช่อยบักใหญ่หนึ่งติ
บ่ได้
เออ
ไปน้ำลังเราเลยเวทเนาะ
บ่
เออเว้นแล้วเจ้า
ใส่คอบักใหญ่หนึ่งห้วยเว่าน้ำเล้าอ้ายอ้ายไปจัก
บ่ได้ไปลูกมันจ่าแล้วครับลูก จ่าแล้วครับ
เออ
เกิบก็เกิบพัดมันผู้เราเหตุที่
เจ้าเจ้าบ่ได้ฮู้ได้ว่าเราเป็นไผบัดนี้นั่งง่ายๆมาใช้เฮือนชาวจรว่าพอแห้งได้เจ้า
ลัง เราผมจักเนาะ
ว่ามันก็เขาก็บอกไป
ให้น้ำหลังเราได้บ่
เออ
แล้วค่อยรีไปอยู่ห้องไปแล้วเขาก็ล็อกไปเบิดไปแล้วเออกระติกกระติกเขาบอกล็อกแล้ว
<laughs> ในห้องเจ้าบัดช่องเบิ่งอยู่บัดนี่
คนคอเลย เออเขาล็อกห้องไว้แล้วก็
เจ้าอยู่ในห้องเจ้าบัดเฮ็ดช่องเบิ่งเราอยู่คือเก่า
ล็อกไว้อยู่ในไปแล้ว
ใคร
ของกว่า
นับโลดเห็ดนะ
ใครว่าเรามาเราคอยเด้อเป็นประตูก้อนเด้อ
โอ้เนาะ
รับโลดเฮานะ
เจ้าบ่จักบ่
ยาวที่ผมเองเนาะ
อืม บรินำหนองเลยเพื่อนคือเก่า
ลูกเราก็หลายคนไหนลูกเราก็ดี
เหมือนอะไรไม่ละเฮากะ
ฝ้าห้องหวนหวนในพู
เอ้ยมึง
ที่ตะหนับนี่แหละ
อย่าไปเลยเนาะเฮากะไปหาคุดเต็มมาแกง
นับไปสิยากยังนะบ่าวนับเทละสองเทละสองจับสองจับสอง
มาแกงกิน แกงบวบ
จักโตต่อพันครับขายบ่ กิโล
ไปหาคุดเลยเนาะ
บ้านเรานั่น
หมอคดีเดียวนะดู
แพง
เหมือนเขาดึงเนี่ย
ฮะ
ขายแบบนี้นะคดีเดียวแบบเขาดึงเนี่ยตามเขาเคยขายแต่เก่านะ
อืม
เขาก็ขายที่รอมาสองสามปีพวก
มันสิยากยังนับกี่หล่อเนาะ
ไอ้ที่น่ะ
สางแก้วแล้วก็เฮ็ดเวียกเราพุ่น นางเล่นตามร่มขามเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเลย ฝนตกหากันเช้ากินนี่เนาะฝนตกเตดว่าซั่นซะ ก็แดดก็แดดมุกเข้าเนาะบ่แม่นว่าแดดสิแดดเต็มเนาะ
เช้าหน่ะ
สิบมื้อบ่มื้อนี่แหละ ลงใส่บาตรวานซื่อนี่เพิ่นว่ายังสิบห้ามื้อเอาวันศีลที่นี่
เตรียมไว้เบิดแล้วบ่
หึ
เตรียมเลย
เตรียมยัง
เตรียมขนมมะพร้าว
เล่นเตรียมมาเล่น
อืม
เตรียมเพิ่มใหม่เนาะโอ้ย
เพิ่นก็ว่าเรื่องว่าสิลงใส่บาตรหยาดน้ำนำเดือนเก้าดับพี่น้องเอ้ยแต่สิบ่เฮิงดอกเนาะ ห่อข้าวประดับดินว่าซั่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ลบก่อนลบก่อน
น่านเป็นจังไดฝุ่นนั่นว่าช่างแก้วแล้ว <laughs> นี่อัดลาดน้องตูไซ เพิ่นควนเพิ่นก็หนีไปเด้พุ่น <laughs> อยู่ใกล้หูจนดับเนาะพี่น้อง สร้างแก้วเพิ่น เฮ็ดหน้าต่างเนาะ ฟ้าทางสร้างเพิ่นให้เพิ่นขึ้นเฮ็ดกินถาเพิ่น น้องตูไซเพิ่นก็เอา ซื้อเครื่องซื้อของเนาะมามอบให้ทีมงานสร้างกองเก่งเพ่งอยู่พุ่นทั้งเสียงเพิ่นพุ่น ตำบักหุ่งบ่พุ่นแล้วเราโอยไวอยู่ <laughs> กาสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็ขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี